เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ในเราก็อยู่กับ map TT Racing เนี่ยผมวันนี้เราก็มาดูอัปเดตนะครับผมนะว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นมาครับผมอันนี้ก็จะเป็นนะครับ <laughs> ก็จะมีร้านไก่ทอดหาดใหญ่ครับผมนะด้านหลังนี้ครับผมปกติตรงนี้จะไม่มีครับแล้วก็ตรงนี้หมวกกันน็อกหายไปแล้วทุกคนนะ ที่สวมหมวกกันน็อกนะครับผมไม่แน่ใจว่าย้ายไปไหนนะครับหรือว่า จะมีตอนที่เราขึ้นรถเลยนะครับผมนะอืมก็แบบนี้เหมาะสำหรับสายแว้นนะครับผมนะนี่นะผมมีรถหลายคันนะครับผมให้เล่นนะครับส่วนใหญ่เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับผมรถมอเตอร์ไซค์นี่เจ้าของอยู่ไหนไม่รู้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาเลือกรถกันเลยนะครับผมว่าจะเล่นคันไหนดีนะฮะเดี๋ยวผมมาดูเลยนะครับผมอืม โอ้มีกระบะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะฮะ เมื่อก่อนนี่ไม่มีครับผม เดี๋ยวเรามาเลือกรถดีกว่าเราจะเล่นคันไหนนะครับผมเอาเล่นรถในตำนานดีกว่านะครับผมเป็น แอล เอส ครับผมเอ้ย เดี๋ยวมาดู เค อาร์ นะครับผมไม่ใช่ เค แอล เอส นะเป็น เค อาร์ ครับผมโอ้เด็กบาย เค อาร์ โอเค ฟังเสียงทุกคน อืมเป็นเกียร์ออโต้นะฮะออโต้ซะด้วยนะครับผม มี manual ไหมวะ อืม ไม่มี manual นะทุกคนนะเบิ้ลไม่ได้นะ โอ้นี่เบิ้ลได้แล้วนะครับผมโอ้ นี่ นี่ดูโอ้โหอย่างโหด ออกตัวครับ เกียร์หนึ่ง โอ้ รถไม่วิ่งเลย <laughs> เฮ้ยเกียร์สาม เสียงไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่อะ โอ้อะไรวะเนี่ย รถอย่างเท่นะแต่เสียง เหมือนรอบมันตัดเกินนะคน คันนี้ไม่ค่อย work นะเสียงไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ทุกคน เราเล่นคันใหม่ดีกว่านะครับ ลองมาเล่นตัว เอส พัน เมื่อที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะครับอยู่ไหนเอ่ย เอส พัน เอส พัน นะครับหมู อยู่ไหนอยู่ไหนไหน นี่ ไปฮะ นี่เสียงก็ไม่เหมือนเท่าไหร่ทุกคน อืม ดูจากความแรงโอ้โห อือสมที่เป็นแม็กไบค์ฮะ โอ้แรงมากหมอบซะด้วยโอ้โห สามร้อยแปดสิบนะฮะ <laughs> เบรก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 เอ้ย เราสำรวจว่ามีอะไรบ้างครับที่เขาอัปเดต โอ้ท้องฟ้าแบบ เป็นตอนแบบเย็นๆนะทุกคนเนี่ยผมนะ เฮ้ยไปดูฝั่งนี้มีอะไร มีปั๊มปตทเยอะมากเลยทุกคนครับ จอดปั๊มแวะเติมน้ำมันสักหน่อย อ้าวโอ้โหบิ๊กไบค์เบรกไม่อยู่ โหดแท้บิ๊กไบค์ เฮ้ยมาถอยไม่ได้ เอ้ยอะไรวะ เฮ้ยถอยไม่ได้วะ เกียร์ว่างแล้วก็ถอยไม่ได้เลย ติดเสาอ้าว โอ้ my god ติดเสาตรงนั้นดูอะไรวะเนี่ยเออ <laughs> เอาใหม่ใหม่ นี่เติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วทุกคนครับผม ซิ่งกันต่อ ออกตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ คันนี้ สุดสุดแมปแล้วยัง โอ้สุดแมปแล้วทุกคนนะครับ เราเลี้ยวกลับเลยดีกว่าฮะ แว้นกลับดูฮะ ขับแบบชิลครับท่องเที่ยวไปด้วย นี่เป็นร้าน โชว์รูมครับผมปิดไปแล้วฮะโอ้ นี่เป็นอะไรร้านยาง ทะลุมาอีกแล้วโอ้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมีไก่ชนด้วย <laughs> เอาไก่ ไม่ใช่ไก่ชนนะไก่ธรรมดา แล้วกูจะไปไหนเนี่ยอุ้ยผมจะไปไหนวะเนี่ยว้าว ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่คันนี้ฮะอืม แล้วลองอีกคันใหม่ดีกว่าทุกคน เราจะเล่น เวฟโครงไก่ดีกว่าเนี่ย ว้าว อันนี้คืออะไร เด็กไบค์นะครับผมนะลองดูฮะ โอ้ดูเสียง เป็นทรงแดกนะคนนะลองดูความแรง อือหือเอาเรื่องฮะทุกคน เออ เฮ้ยอะไรวะ เกียร์สองโอ้โหดูมันดึงไปทุกคนแรงมาก อือ โอ้โหสามร้อย สี่ร้อยเกียร์ห้า โอ้ my god สามร้อยฮะทะลุเกือบสี่ร้อยทุกคน โอ้ แรงเกินพี่โอ้โหแรงกว่าเครื่องบินนี้ทุกคนนะ เครื่องบินแค่สองร้อยเองนะไอ้โอ้โห นี่น่าจะบินได้เลยทุกคนนะทะลุ ทะลุนรกเลยนะผมคิดว่านะ เอาอันนี้เป็นอะไร car care ฮะเอ้ยร้าน car care ด้วย เออ สุดจัด เลี้ยวกลับไม่ได้ โอ้โห ล้อปัดเลยทุกคน โอ้ดิฟได้ทุกคนนะ โอ้ดูดูดู โอ้ยดิฟดิฟดิฟ โหดเกินเลยพี่ โอ้ ขึ้นบนถนนนี่ว่าลูกพี่เอ้ย แค่มีสองฝั่งเลยนะฮะฝั่งนู้นก็มีครับ car care ไม่ใช่ car care ครับเป็นที่ล้างรถนะครับผมล้างเองนะฮะ โอ้โหกว่าจะขึ้นอือกว่าเราจะขึ้นโอ้โห นี่เราโดดสะพานกันสักหน่อยทุกคนเอ้ยโอ้ นี่โอ้ เสียหลัก เฮ้ย นี่ถอนเกียร์ตรงไหน สุดแมปโอ้ เอ้คันนี้ไม่มีอะไรครับไม่ร้อนใจเท่าไหร่นะเปลี่ยนคันเปลี่ยนคัน เอ้ย นี่อันนี้เป็นโซนิกเนี่ยทุกคน โซนิกโซนิก อ่าลองฟังเสียง ว้าว ออกตัว ออกตัวไม่ค่อยดีนะ กว่าจะขึ้นเนี่ยมันขึ้นแบบ กว่าจะได้รอบนะทุกคนนะ รู้สึกว่าเสียงเขาทำไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แบบนี้นะ ไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ ดูขนาดวิ่ง ร้อยกว่าเลยฮะเสียงเดินเบาเลยฮะ อ๋อมีเบิ้ลใส่ด้วย เบรกโอ้ไปเลย <laughs> กระโดดลงรถเฉยวะ อะไรวะเนี่ยเออ ตัวละครอะไรไม่รู้ เนี่ยโซนิกคันเมื่อกี้เอ้ย ไม่ใช่อะเด็กไบอะ โอ้นู่นไปแล้วฮะ โอเคเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยหัวหายทุกคน <laughs> โอเคประมาณนี้ทุกคนนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมบ๊ายบาย